นี่คือทองที่เราร่อนได้วันนี้นะคะ นี่ได้แค่นี้ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็ตอนนี้ธุรกิจขุดทองก็ได้เรื่อยๆค่ะ ยิ่งช่วงโควิดก็เราได้มีงานทำค่ะ ตอนนี้ก็ ร่อนทองเป็นอาชีพหลักแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ ฮาริฟีน ฮานิสะ ฮาริมะค่ะ
อ๋อ แล้วลูกก็อยู่
อ่า
อยู่แถวนี้แล้วลูกขุดทองไหม
อยู่อยู่
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็
แต่ละวัน
แต่ละวันนะคะมันก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่ละวันบางวันได้น้อย บางวันได้มาก แล้วแต่ดวง บางวันได้น้อยเราก็สะสมไปวันพรุ่งนี้ พอพรุ่งนี้ได้เยอะหน่อยก็สะสมไป สองสามวันก็ขายทีนึงอะค่ะ อาจจะได้ สามร้อย ห้าร้อยแล้วแต่ค่ะค่ะ สะสมกันไป สองสามวันก็ไปขายทีนึงอะค่ะ ค่ะ ทองนะคะที่เราสะสมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ สะสมได้แค่นี้ ราคาของมันอยู่ที่ สามพัน ค่ะ การร่อนทองนี่ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นปากเป็นท้องของเราเลย ร่อนทอง ขายวันนี้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรได้เลยค่ะ เพราะว่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเรามาตลอดเลยค่ะ ค่ะ
คือด้วยความที่ชุมชนต้องปิดการท่องเที่ยวด้วย ชาวบ้านในพื้นที่อะค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนจากการต้อนรับนักท่องเที่ยว จากเคยเคยมีรายได้จากการต้อนรับนักท่องเที่ยว ก็ต้องเปลี่ยนมาขุดทองหาทองแล้วก็ร่อนทองเพิ่มมากขึ้น